จับได้แล้ว มือปืนลอบยิงประธานชุมชนหมู่ 1 ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ได้ซัดทอดผู้จ้างวาน เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต นาทีชีวิต วัวหลุดเข้าโรงพยาบาลแม่สอด แพทย์พยาบาลและประชาชน ร่วมกันไถ่ชีวิตสร้างบุญ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาท ร่วมการต้อนรับ คณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทาน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉัน นางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และประชุมประจำเดือนกันยายนค่ะ ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ประจำเดือนกันยายน ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง จากเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลแม่สอด กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค มีสุขภาพที่ดีขึ้น การพบปะพูดคุยจากนายมนัสทวี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครแม่สอด ปิดท้ายด้วยการมอบกระติกน้ำให้แก่สมาชิกผู้สูงอายุ และร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสร่วมการต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้ นายกุลเครือวีระ นายธีรยุทธ์ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วย คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน อสม.ในเขตพื้นที่ให้บริการ ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด นางวาสนาเบ้านี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งแทน ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาส ร่วมการต้อนรับ คณะกรรมการตรวจประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทาน โดยเริ่มจากการต้อนรับ ทักทาย สภานักเรียนติดช่อดอกไม้ให้แก่ทางคณะ การไหว้พระพุทธรูป ประจำโรงเรียน ต่อด้วยการแสดงต้อนรับของเด็กนักเรียน ในการนี้นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดในฐานะ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสเป็นผู้แทนกล่าวรายงาน ส่วนทางด้านของนายเจิดจ้าน้อยสำลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตากเขต 2 ได้กล่าวนำการไหว้พระสวดมนต์และกล่าวถึงการมาประเมินรางวัลโรงเรียนพระราชทานในครั้งนี้ว่า การมาประเมินนี้เป็นไปตามวาระทำตามขั้นตอนตามกระบวนการทุกอย่าง และพร้อมเสนอข้อคิดเห็น ชี้แนะ เพื่อให้ทางโรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสได้นำไปปรับปรุง เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไป เป็นการเพิ่มศักยภาพของสถานศึกษาในลำดับต่อไป เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลังหรือ สวค.ค่ะ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล รักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน และเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงาน เทศบาลนครแม่สอด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมูลนิธิสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง หรือ สวค ที่นำโดยนางสาวอัชราโพพันธ์ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรชำนาญการพิเศษ และดร.ปรียาผาติชน รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยนโยบายเศรษฐกิจการคลัง พร้อมคณะ 19 คน เข้าศึกษาดูงาน ด้านภาพรวมเศรษฐกิจทั่วไปของแม่สอด ความสำคัญของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ต่อเศรษฐกิจและสังคมแม่สอด การค้าชายแดนและด่านศุลกากรของจังหวัดตาก มีผลต่อเศรษฐกิจและสังคมของแม่สอดอย่างไร แผนการยุทธศาสตร์ เพื่อรองรับการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของเทศบาล ความคาดหวังต่อการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลศุลกากร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์ของกรมศุลกากร และรับฟังข้อเสนอแนะอื่นๆจากเทศบาลนครแม่สอด โดยการศึกษาดูงานในครั้งนี้ดำเนินตามโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ส่วนวิเคราะห์ และติดตามการจัดเก็บภาษีอากร และการใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลกรมศุลกากร เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่กรมศุลกากร ให้สามารถพัฒนาระบบประมวลผล วิเคราะห์ และสามารถนำเสนอข้อมูล จากฐานข้อมูลที่มีอยู่ของกรมศุลกากร ตลอดจนข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานภายนอก ให้ตรงกับความต้องการของบุคคล และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้อย่างยั่งยืนต่อไป นาทีชีวิต วัวหลุดเข้าโรงพยาบาลแม่สอด แพทย์พยาบาลและประชาชน ร่วมกันไถ่ชีวิตสร้างบุญค่ะ เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2558 ที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุ วัวเพศผู้ตัวหนึ่ง ได้วิ่งเข้าไปที่ห้องตรวจโรคอายุรกรรม แผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลแม่สอด สร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าหน้าที่ และผู้ป่วย รวมถึงผู้มารับบริการ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ได้ช่วยกันจับวัวตัวนี้ไว้ ซึ่งทราบจากเจ้าของวัวดังกล่าวว่ากำลังจะนำวัวไปเตรียมฆ่าชำแหละ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดทราบ จึงเกิดความสงสารและรับซื้อไว้ ซึ่งวัวตัวนี้มีมูลค่าถึง 33,000 บาท จึงได้ประกาศเชิญชวนให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และผู้มารับบริการ ร่วมกันบริจาคเพื่อซื้อวัวตัวนี้ ปรากฏว่ามีผู้ใจบุญร่วมบริจาคไถ่ชีวิตวัวตัวนี้อย่างล้นหลาม เป็นจำนวนมากถึง 135,966 บาท 75 สตางค์ โดยวัวตัวนี้ทางโรงพยาบาลแม่สอดจะนำไปถวายให้แก่สำนักสงฆ์เอื้องดอยบ้านหัวฝาย ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งทำพิธีถวายเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2558 ที่ผ่านมา โดยนายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เป็นตัวแทนถวาย ให้แก่พระมานพธีระพัทโท สำหรับเงินในส่วนที่เหลือ เนื่องจากเป็นเงินที่พี่น้องประชาชนได้บริจาคมาเพื่อไถ่ชีวิตวัว จึงจะนำเงินดังกล่าวไปซื้อวัวที่โรงฆ่าสัตว์ และถวายให้แก่สำนักสงฆ์เอื้องดอย เพื่อสร้างคอกให้กับวัว และเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลวัวต่อไป
เมื่อวานมีวัวที่จะถูกนำไปที่โรงฆ่าสัตว์นะครับ ก็วิ่งหลุดออกมาจากที่โรงฆ่าสัตว์มาที่โรงพยาบาลเข้ามาที่ ตึกผู้ป่วยนอก ซึ่ง ประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจับไว้ได้ แล้วก็ทราบว่าวัวตัวนี้ก็จะถูกนำไปที่โรงฆ่าสัตว์เพื่อไป นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีจิตศรัทธานะครับรวมทั้งประชาชนที่จะช่วยกันไถ่ชีวิตวัวตัวนี้ พอ เมื่อทุกคนทราบนี้ก็มีการ ร่วมแรงร่วมใจในการบริจาคทรัพย์นะครับได้เงินมาทั้งหมด 120,000 เศษๆนะครับเราก็จะนำไป ไถ่ชีวิตโคตัวนี้ พร้อมกับเงินที่เหลือก็จะ ไปไถ่ชีวิตโคตัวอื่น เท่าที่มียอดเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณ ทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็ ประชาชนและผู้ป่วยทุกคนที่มีจิตศรัทธาในการทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ครับต้องขอบคุณมากครับ
จับได้แล้ว มือปืนลอบยิงประธานชุมชนหมู่1ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากได้ซัดทอดผู้จ้างวานเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2558 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวจังหวัดตากรายงานกรณีเมื่อกลางดึกของวันที่ 13 กันยายน นายดวงจันทร์หรือชมปัญญา อายุ 51 ปี ประธานชุมชนหมู่1ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากถูกคนร้ายลอบถูกยิงด้วยปืนที่ใช้กระสุนขนาด.22 เข้าท้ายทอยทะลุหน้าผาก1นัด โดยที่นางอำนวยปัญญาอายุ 50 ปีภรรยาผู้ตายให้การว่าช่วงเกิดเหตุตนนอนหลับอยู่ในห้องนอนเนื่องจากกินยาแก้แพ้เพราะไม่สบายจึงหลับไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งตอนดึกตื่นขึ้นมาเพื่อจะเข้าห้องน้ำขณะเดินผ่านห้องนั่งเล่นได้ยินเสียงทีวีเปิดอยู่จึงชะโงกไปดูก็เห็นสามีนอนคว่ำหน้ามีเลือดไหลนองพื้นจึงร้องเรียกคนมาช่วย ต่อมาเวลา 10:30 น.ในวันที่ 23 กันยายน 2558 พันตำรวจเอกอำพลวงใหญ่ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรตากพร้อมด้วยพันตำรวจโทศิริวัฒน์กุมสันเทียรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระพันตำรวจโทประเสริฐจันเจริญรองผู้กำกับการปราบปราม พันตำรวจโทนพดลจันศรี สารวัตรสืบสวนสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนปราบปรามได้นำตัวนายอุดมช่างบัณฑิตอายุ 54 ปีอยู่บ้านเลขที่ 323 หมู่ 1 ตำบลพบพระอำเภอพบพระซึ่งเป็นมือปืนและถูกจับกุมตัวได้เมื่อช่วงเช้าวันเดียวกันมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งนี้การทำแผนเริ่มตั้งแต่มือปืนไปรับอาวุธปืนจากญาติผู้จ้างวานจากนั้นเดินทะลุหลังบ้านผู้ตายมาซุ่มยิงนายดวงจันทร์จนเสียชีวิตนำปืนไปฝังดินแล้วกลับไปนอนที่บ้านซึ่งอยู่ในซอยข้างบ้านผู้ตายจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาจับกุมโดยตลอดการทำแผนเจ้าหน้าที่ต้องให้ผู้ต้องหาสวมเสื้อเกราะเพราะมีญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตจำนวนมากมามุงดูซึ่งอาจโกรธแค้นเข้ารุมทำร้ายได้ ด้านพันตำรวจเอกอำพลวงใหญ่ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรตากกล่าวว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนและตรวจสอบเอกสารหลักฐานรวมทั้งในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงจนสามารถจับกุมตัวมือปืนรายนี้ซึ่งเป็นชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์โดยนายอุดมมือปืนรับสารภาพหมดเปลือกว่านางอำนวยปัญญาอายุ 50 ปีภรรยาผู้ตายเป็นผู้ใช้จ้างวานเนื่องจากโกรธที่สามีไปมีหญิงคนใหม่ส่วนค่าจ้างเป็นการต่างตอบแทนกัน ขณะที่นางอำนวยภรรยาผู้ตายที่ถูกซัดทอดว่าเป็นผู้จ้างวานนั้น ได้ให้นายมงคลปัญญา อายุ 25 ปีลูกชาย ซึ่งเป็นทนายความมาแจ้งกับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีว่า จะเข้ามอบตัวเองไม่ต้องออกหมายจับ อย่างไรก็ตาม มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบตามประกบผู้จ้างวานรายนี้อยู่ด้วย หากยังไม่เข้ามอบตัว หรือมีทีท่าว่าจะหลบหนี จะเข้าจับกุมตัวในทันที
เราให้ทาง ชุดสืบสวนเนี่ยได้พยายาม ถามทั้งสาเหตุว่าในขณะที่ผู้ตายเนี่ย มี สภาพฐานะที่เป็นประธานชุมชนคือลักษณะคล้ายกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีเพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจว่าจะมีหลายสาเหตุทั้งเรื่องเงินชุมชน และก็เรื่องส่วนตัวจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยจากการสืบสวนทั้งหมดแล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวนะครับแล้วก็ วันนี้เราจับกุมผู้ต้องหา ได้พร้อมของกลางคืออาวุธปืน.22นะครับซึ่งผู้ต้องหายินยอมและพาไปค้นไปเอาปืนด้วยตนเองนะครับแล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ย มีพยานที่เกี่ยวข้อง ที่สามารถ ยืนยันว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้กระทำผิดอย่างแท้จริงนะครับก็เราจะให้ความเป็นธรรมทั้งทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้เราเองเนี่ยได้สืบสวนโดยทางฝ่ายสืบสวนของสภ.องค์พระนะครับทั้ง ผู้กำกับรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสารวัตรสืบสวน รองผู้กำกับป้องกันปราบปรามและฝ่ายทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานทุกๆด้านนะครับแล้วก็ความเชื่อมโยงต่างๆเชื่อว่าคดีนี้ก็เป็นการจับกุมที่มีพยานหลักฐานที่แท้จริงและสาเหตุก็เป็นเรื่องโกรธเคืองในเรื่องครอบครัวนะครับก็เราก็จะเร่งรัดรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินการฟ้องผู้ต้องหาต่อไปครับ
นะครับเป็นการ ว่าจ้างหรือว่าจ้างวานอะไรพวกนี้
ลักษณะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการว่าจ้างก็อาจเป็นลักษณะ ทำทดแทนผู้มีพระคุณซึ่งอาจจะมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนอื่นๆนะคือลักษณะเหมือนคล้ายๆกึ่งจ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่จ้างแต่อาจจะได้ผลประโยชน์ตอบแทนจากเมื่อทำแล้วเพราะว่าผู้ต้องหาเองเนี่ย มีฐานะเป็นลูกจ้างซึ่งมาอยู่ในภพะนานนะครับเป็นคนท่าตะโกนะครับ
ทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้ ขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นของโรงเรียนสรรพวิทยาคม เข้าร่วมงานเฉลิมฉลอง 100 ปี ศักดิ์ศรีสรรพวิทยาคม ในวันที่ 30 กันยายนจนถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2558 ณ บริเวณโรงเรียนสรรพวิทยาคมค่ะ หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้กันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ